หลงหลง นี่ก็เรียกว่าหลงตาหวานฮะ เอ็ม หก ต้อนรับแล้วก็สวัสดีครับเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS ในบรรยากาศ วิ่งปากบ่อ <laughs> กับสิงห์รถบรรทุกคุณผู้ชมแม่ช่วงนี้เราห่างเหินกันไปเยอะหลายคนสอบถามว่าทีมน้ำมันยังอยู่ไหม <laughs> ยังอยู่นะครับ ยังบันทึกเรื่องราว ของรถบรรทุกแล้วก็เครื่องจักรอยู่อันนี้ร็อกที่ร็อก งานขุดลอกอ่างห้วยเมฆาครับผู้ชม อำเภอบ้านกรวด ห้วยนี้สร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนั่นแหละ สร้างโดยรัฐบาลญี่ปุ่นนะแล้วก็ยกให้มอบให้แหละมอบให้รัฐบาลไทย ดูแลต่อไปฮะ เรียกว่าเขื่อน ในเขตชุมชนตรงนี้ชาวบ้านเรียกว่าเขื่อนสายสี่ครับ นี่สาเหตุเรามาดูทำไมถึงลอกเนี่ยครับไม่มีน้ำเลยอุ้ยสมแรงเนี่ยแต่ปะ เดี๋ยวมาดู ที่ร็อกเรา หกร้อยห้าสิบบาทครับระยะวิ่งประมาณ สองถึงสามร้อย เมตร ถึงที่เทกักเลยนะที่เทก็มีรถรับนะ โอ้ หมอกกอกเลย ทางขึ้นทางเดียวครับทางลงก็ทางเดียว เพราะว่าฝนตกฮะ เลยจำเป็น ต้องเปิดขึ้นแค่ทางเดียว สุดยอดทีมงานครับฝนตกยังทำงานได้ที่อื่นนี่จอดนะ แต่ตอนนี้สบาย ยางแปดยางเก้ายางพัน พันร้อยมีครบมะเวทีนี้ The Fast and Furious โอ้สนุกนะผู้ชม หกล้อนี่ก็มันเหมือนกันนะ มีให้ลุ้นนะ เอาละสิตอนนี้การจราจรคับคั่ง เนี่ยฮะ ตอนลงนี่ต้องจอดรอเด้อ ตอนขึ้นนี่ขึ้นก่อนครับตามหลัก เขาจะให้ทางรถขึ้นก่อนทางรถหนัก อ่ะชิงจังหวะกันลง ขึ้นมาแล้วเกลวลิน กันชนเขายกได้นะ โอ้ไต่ไม้เรื่อยครับเสียงมันจะหมดแต่ไม่หมด โซนบุรีรัมย์ครับเนี่ยเขาฮอตฮิต หกล้อทรงนี้แหละแปดสองห้าครับ จริงๆวิ่งตามหมู่บ้านในดินไม่ได้แบกนะใส่พอประมาณนะ ราคารถก็อยู่ที่เที่ยวละสองร้อยกว่าบาทครับ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงฮอตฮิตรถยางเล็ก แปดสองห้า เข้าง่ายออกง่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูสมรรถนะในการแบกของเขา กับเวทีที่เป็นเวทีระดับสากลแบบนี้ โอ้ เหยียบมาเลย การะเกดจอหอสี่สาม ว่าละว่าละ คักขนาดพี่น้องเลย บารมีเมีย ดีครับเขามีรถไถทำทางให้อยู่ เคลียร์ทางให้ตลอด อ่ะ ส่งทางกันแล้วก็ส่งท้ายครับสำหรับคันนี้ เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย